ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะในชั่วโมงนี้นะคะขอต้อนรับชาวโลกนะคะมาสู่โลกของเรานะคะบนโต๊ะของนักเรียนนั้นนะคะก็จะมีลูกโลกนะคะลูกโลกนี่เราอาศัยอยู่ในลูกโลกแบบนี้นะคะมีลักษณะเป็นวงกลมนะคะแล้วก็โลกมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาแต่เรารู้สึกตัวไหมคะ ไม่ ไม่นะคะเรา โลกเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลาทีนี้พอเราแผ่โลกเป็นแนวราบนะคะก็จะได้ รูปร่างแบบนี้แหละนะคะเป็นโลกของเรา ชั่วโมงนี้คุณครูให้ทำแผนที่โลกนะคะโดยให้นักเรียนได้สืบค้น หมายเลข1ถึงหมายเลข17นะคะว่า หมายถึง โลกส่วนไหนบ้างพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ ตอบดังๆพร้อมกันพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วครับหมายเลข1อยู่ตรงนี้ค่ะหมายเลข1คือทวีปอะไร ทวีปอเมริกาเหนือถูกต้องค่ะ หมายเลข1ทวีปอเมริกาเหนือถูกต้องค่ะต่อไปหมายเลข2หมายเลข2คือทวีป อเมริกาใต้ถูกต้องค่ะ หมายเลข3นะคะหมายเลข3คือทวีปอะไรตรงนี้ ยุโรปถูกต้องค่ะนักเรียนตอบพร้อมกันดังๆนะคะหมายเลข4ทวีปอะไรคะ ทวีปแอฟริกาถูกต้องค่ะ ต่อไป หมายเลข5อยู่ตรงนี้ ทวีปออสเตรเลียถูกต้องค่ะหมายเลข6เป็นทวีปที่ใหญ่ที่สุดคือทวีป เอเชียถูกต้องค่ะนักเรียนตอบด้วยนะคะต่อไปหมายเลข7หมายเลข7มหาสมุทรอะไรคะอยู่ตรงนี้ หมายเลข7มหาสมุทร แปซิฟิกต่อไปหมายเลข8หมายเลข8มหาสมุทรอะไรคะหมายเลข8ตรงนี้ Indian Ocean นะคะมหาสมุทรอินเดียต่อไปหมายเลข9ตรงนี้ค่ะ Atlantic Ocean นะคะมหาสมุทรแอตแลนติกต่อไปหมายเลข10ตรงนี้ค่ะหมายเลข10มหาสมุทรอะไรคะ แปซิฟิกนะคะต่อไป หมายเลข11อันนี้เป็นประเทศที่ใหญ่มากนะคะอยู่บริเวณทั้งเอเชียและก็ยุโรปประเทศนั้นก็คือ รัสเซียถูกต้องค่ะ ต่อไปหมายเลข12นะคะหมายเลข12บริเวณนี้ ขั้วโลกขั้วโลกอะไรคะ ขั้วโลกเหนือนะคะนักเรียนดูในลูกโลก อันนี้ก็คือขั้วโลกเหนือต่อไปหมายเลข15หมายเลข13 หมายเลข13ขั้วโลกอะไรคะ ขั้วโลกใต้และนักเรียนวงเล็บด้วยนะคะขั้วโลกใต้เป็นทวีปเช่นเดียวกันนะคะทวีปนี้มีอากาศหนาวมากนะคะคือทวีปอะไรอ่านพร้อมกันอ้าวพลิกลูกโลกพลิกดูซิทวีปอะไรคะ แอนอะไร แอนตาร์กติกาแอนตาร์กติกาอ้าว เหมือนเดิมแอนตาร์กติกาวงเล็บด้วยนะคะตรงขั้วโลกใต้เป็นทวีปแอนตาร์กติกา ต่อไปหมายเลข14หมายเลข14เส้นตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะยาวมาเลยนะคะ เรียกว่าเส้นอะไรคะ เส้นศูนย์สูตรนะคะถ้านักเรียนดูในลูกโลกก็จะเห็นนะคะแบ่งโลกของเราออกเป็นครึ่งหนึ่ง เป็นเส้นสมมุติที่ลากไปในแนวนอนนะคะจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกเส้นศูนย์สูตรแบ่งโลกออกเป็น ซีก คือ ถ้าเหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นไปข้างบนเรียกว่าซีกโลก เหนือ ถ้าใต้เส้นศูนย์สูตรเรียกว่า ซีกโลกใต้นั่นคือคำตอบในข้อ14คือเส้นศูนย์สูตรนะคะ ตามที่คุณครูบอกเส้นศูนย์สูตรเป็นเส้นสมมุติ ที่ลากไปในแนวนอนจากตะวันออกหรือตะวันตกไปตะวันออกนะคะ เส้นศูนย์สูตรอยู่ที่0 องศานะคะเส้นศูนย์สูตรเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นละติจูดนะคะเส้นละติจูดหรือเรียกว่า เส้นรุ้งหรือเส้นขนาน มีทั้งหมด180เส้น แต่ละเส้นห่างกัน1องศา โดยเส้น ละติจูดที่อยู่เหนือขึ้นไป มี90เส้น ใต้เส้นศูนย์สูตรลงมาทางซีกโลกใต้ก็มี90เส้นเช่นเดียวกัน แต่เส้นที่สำคัญมีทั้งหมด5เส้น คือที่0องศาตรงนี้เรียกว่าเส้นศูนย์สูตร เส้นที่23เศษ1/2องศานะคะ องศาเหนือเขาเรียกว่าเส้น Tropic of Cancer เส้นที่66เศษ1/2องศาเหนือเรียกว่าเส้น Arctic Circle ต่อไปทางซีกโลกใต้ที่23เศษ1/2องศาใต้เรียกว่า Tropic of Capricorn ที่ 66 เศษ1ส่วน2องศาใต้เรียกว่า Antarctic Circle นะคะ อันนี้ก็เป็นเส้นละติจูดที่สำคัญนะคะ เส้นช่วงนี้จะบอกภูมิอากาศที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เรียนในส่วนของภูมิอากาศ ว่าบริเวณเหนือเส้นศูนย์สูตรไปจนถึง Tropic of Cancer อากาศเป็นอย่างไรและเส้นศูนย์สูตรอากาศเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ให้นักเรียนเพิ่มเติมลงในแผนที่นะคะตามคุณครูนะคะ คือเส้นศูนย์สูตร Tropic of Capricorn Antarctic Circle Tropic of Cancer และ Arctic Circle เขียนขอบตรงนี้นะคะ เขียนขอบตรงนี้ เขียนขอบตรงนี้ด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ ตามแผนที่โลกนะคะ ตามแผนที่นักเรียนคะครูอัดคลิปอยู่นะคะ แล้วครูจะต้องให้ห้องอื่นๆได้ดูด้วยนะคะ ต่อไป เพิ่มข้อ 15 นะคะ ข้อ 15 เห็นไหมคะ หมายเลข 15 หมายเลข 15 นะคะ อันนี้นะคะเป็นการแบ่งโลกเป็นซีกโลกตะวันออกและซีกโลกตะวันตกนะคะ โดยเส้นที่0องศาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่เมืองกรีนิช กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษนะคะ ลากลงมานะคะ เขาเรียกเส้นนี้ว่าเส้นเมอริเดียนปฐมเป็นเส้นเริ่มแรก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นลองจิจูด เส้นนี้จะบอกเวลา เส้นนี้แบ่งมาทางขวามือ แบ่งมาทางขวามือ เป็นซีกโลกตะวันออก จาก0องศาตรงนี้มาทางซ้ายมือฝั่งนี้ เป็นซีกโลกตะวันตก เวลานะคะ เวลาพระอาทิตย์เห็นเป็นลำดับแรก ซีกโลกตะวันออก ดังนั้นซีกโลกตะวันออกเวลาจะเร็วหรือช้ากว่าซีกโลกตะวันตก เร็วกว่าถูกต้องค่ะ เพราะเห็นดวงอาทิตย์ก่อนนะคะ แบ่งที่0องศานะคะ0องศาอยู่ตรงนี้ ที่เมืองกรีนิชกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษนะคะทางนี้ ซีกโลกตะวันออก ฝั่งนี้เป็นซีกโลกตะวันตก ทีนี้ เสียมันเข้าไปนะ ในเนื้อหาไหมคะ ในเนื้อหาเนาะในเนื้อหา ถ้านอกเนื้อหา คุณครูจะ ให้มาสอนแทนคุณครูเลยนะคะ เส้นลองจิจูดนะคะลองจิจูดมีทั้งหมด 360 เส้น แต่ละเส้นห่างกัน 1 องศา ดังนั้นซีกโลกตะวันออกนะคะ มีเส้นลองจิจูดอยู่ 180 เส้น ซีกโลกตะวันตกมี 180 เส้น แต่ละเส้นก็ห่างกัน 1 องศา และมีการคำนวณเป็นเวลา ใน 1 เส้นเวลาจะห่างกัน 4 นาที เดี๋ยวเราจะได้เรียนในเรื่องของภูมิอากาศและเรื่องของเวลานะคะ ดังนั้นข้อที่ 15 ตอบสิข้อที่ 15 ซีกโลกอะไร 15 ตรงนี้ พร้อมกันค่ะ ซีกโลกตะวัน ออก เขียนลงไป ข้อ 15 ซีกโลกตะวันออก ต่อไปค่ะ ข้อ 16 16 ก็ต้องเป็นซีกโลก ตะวันตก ต่อไปข้อ 17 นะคะ ข้อ 17 ให้นักเรียนเขียนขวางแบบนี้นะคะ เขียนขวางแล้วก็ตอบว่า เส้นเมริเดียนที่0องศานะคะ หรือเป็นเส้นลองจิจูดเส้นแรกนะคะ 0 องศาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นลองจิจูด ที่เมืองกรีนิชนะคะสหราชอาณาจักรประเทศอังกฤษนะคะ เป็น แบ่งโลกออกเป็นซีกโลกตะวันออกและซีกโลกตะวันตก ให้นักเรียนเขียนเพิ่มเติมลงไปในข้อ 17 นะคะ ข้อ 17 อ่ะ 17 ตรงนี้ขวาง 17 ขวางตรงนี้นะคะ ต่อไป ตอบพร้อมกันดังๆให้คุณครูชื่นใจนะคะว่าที่นักเรียนได้ทำใบงานที่ 1 เรื่องโลกของเรา อย่าลืมนะเราเป็น ชาวโลก เราไม่ได้มาจากโลกอังคารหรือว่าเราไม่ได้มาจากดาวพลูโต นะคะ เราก็ต้องเรียนรู้ว่าโลกของเราประกอบไปด้วยทวีปอะไร มหาสมุทรอะไรบ้าง พร้อมกันค่ะ พร้อมกันนะคะ อ้าวหมายเลข 1 ทวีป
อเมริกาเหนือ
หมายเลข 2
อเมริกาใต้
หมายเลข 3
ยุโรป
หมายเลข 4
แอฟริกา
หมายเลข 5
ออสเตรเลีย
หมายเลข 6
เอเชีย
หมายเลข 7
แปซิฟิก
หมายเลข8มหาสมุทรดังๆค่ะ
อินเดีย
มหาสมุทรอินเดีย หมายเลข9
มหาสมุทรแอตแลนติก
หมายเลข10
มหาสมุทรแปซิฟิก
หมายเลข11
ประเทศรัสเซีย
หมายเลข12
ขั้วโลกเหนือ
หมายเลข13
ขั้วโลกใต้
หมายเลข14
เส้นศูนย์สูตร
เส้นศูนย์สูตรหมายเลข15
ซีกโลกตะวันออก
ซีกโลกตะวันออกหมายเลข16
ซีกโลกตะวันตก
ซีกโลกตะวันตกหมายเลข17เส้นอะไรคะ เส้นเมริเดียนนะคะที่0องศานะคะหรือเรียกว่าเส้นลองจิจูดหมายเลข17นะคะที่บอกว่าเส้นเมริเดียนมีทั้งหมดกี่เส้นคะ นักเรียนเห็นชัดเลยในลูกโลกนะคะลูกโลกเห็นไหมเส้นสมมุติที่ลากจากขั้วโลกเหนือมายังขั้วโลกใต้เห็นไหมคะเส้นสีฟ้า มีทั้งหมด360เส้น โดยแบ่งออกเป็นซีกโลกตะวันออกกี่เส้น180ซีกโลกตะวันตกกี่เส้น180รวมทั้งหมด360เส้นลองจิจูดมีประโยชน์ยังไง บอกอะไรคะ บอกเวลานะคะเพราะเวลาแต่ละประเทศมีความแตกต่างกัน เหมือนตอนนี้ประเทศไทยเป็นกลางวัน สหรัฐอเมริกานะคะที่เราจะเรียนเวลาเท่ากันกับไทยไหม ไม่แล้วเราก็จะคำนวณว่าเขาอยู่เส้นลองจิจูดที่เท่าไหร่ประเทศไทยอยู่ลองจิจูดที่เท่าไหร่แล้วคำนวณนะคะเดี๋ยวจะเรียนในคาบต่อไป ต่อไปเส้นละติจูดเส้นละติจูดเห็นไหมคะเส้นสมมุติที่ลากไปในแนวนอนที่0องศานะคะเส้นสีฟ้า แบ่งโลกออกเป็นซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้มีทั้งหมดกี่เส้นนะคะ180เส้น ซีกโลกเหนือแบ่งเป็นซีกโลกเหนือ90เส้นซีกโลกใต้90เส้นรวมแล้ว180เส้นละติจูดบอกอะไร ละติจูดบอก บอก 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 บอกอากาศบอกภูมิอากาศโดยมีเส้นละติจูดที่สำคัญอยู่5เส้นด้วยกันที่0องศาเรียกว่าเส้นศูนย์สูตร23เศษ1ส่วน2องศาใต้เรียกว่า Tropic of Capricorn 66 องศาใต้เรียกว่า Antarctic Circle นะคะ 23 เศษ1ส่วน2องศาเหนือเรียกว่า Tropic of Cancer 66 เศษ1ส่วน2องศาเหนือเรียกว่า Arctic Circle นอกจากนั้นแล้วนะคะ เส้นลองจิจูดและละติจูดนะคะ ถ้ามันมาตัดกันดูในโลกโลก มาตัดกันเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก เขาเรียกว่าพิกัดภูมิศาสตร์ เป็นการบอกตำแหน่งในแผนที่ ในการบอกตำแหน่งนั้นต้องบอกเป็นค่าของลองจิจูดและละติจูดนะคะ เห็นเส้นตัดกันไหมคะ เห็นไหมคะ นี่แหละเขาเรียกว่าพิกัดภูมิศาสตร์ เป็นเส้นตัดระหว่างเส้นละติจูดลองจิจูด เป็นการบอกตำแหน่งในแผนที่ แผนที่ที่ให้ทำเป็นยังไง เรียบร้อย ไหนใครตอบถูกทุกข้อ ยกมือ โอ้ไม่กล้ายกเลย แล้วให้นักเรียนระบายสีแบบนี้นะคะ ระบายสีแบบนี้ให้สวยงามนะคะ และจำให้ได้ด้วยนะ เพราะว่าในเทอมนี้เราจะเรียนสาระภูมิศาสตร์ ทวีปที่เราจะเรียน คืออเมริกาเหนือค่ะ คุณครูจะพานักเรียนไปอเมริกา ไปหาแฟนฝรั่งนะคะ ไปท่องเที่ยวว่าประเทศของเขามีภูมิประเทศยังไง ภูมิอากาศยังไง สถานที่ท่องเที่ยว ประชากร เศรษฐกิจ สังคมวัฒนธรรมเป็นอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้ปรบมือเยี่ยมให้ตัวเองก่อน อุ้ยปรบมือเยี่ยมลืมแล้วเหรอคะ 1 2 3 เยี่ยม ยกมือขึ้น เอาไหมปรบมือเยี่ยมว่าโอ้โหหนูเข้าใจมากเลยค่ะ 1 2 3 1 2 3 เยี่ยม อ้าวบอกความรู้หรือความประทับใจในการเรียนในชั่วโมงนี้หน่อยค่ะอ้าวพูดอะไรบ้างพูดเลยค่ะ ไม่ต้องเขินค่ะ
ทำให้หนูได้รู้ทวีปแต่ละทวีปในโลกว่ามีกี่ทวีป แล้วก็ทำให้ทราบมหาสมุทรว่าในโลกนี้มีมหาสมุทรกี่มหาสมุทรค่ะ
แล้วตอนนี้รู้ไหมหนูอาศัยอยู่ในทวีปอะไรคะ
ทวีปเอเชียค่ะ
แล้วความตั้งใจหนูอยากไปท่องเที่ยว หรืออยากไปที่ทวีปใดบ้างนอกจากเอเชีย
ทวีป ทวีปยุโรป
ทวีปยุโรปทำไมถึงอยากไปยุโรปคะ
อยากสัมผัสอากาศหนาว
อ๋ออยากสัมผัสอากาศหนาวหิมะ นักเรียนต้องตอบให้ได้หลังจากที่เราเรียนแล้วนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนได้ในชั่วโมงนี้ ได้ประโยชน์อะไร สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือไม่อย่างไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะกิจกรรมที่1ในเรื่องของแผนที่โลกก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ